เห็นคำว่าขั้วเมื่อไหร่ตั้งสติเลยลูก ขั้วจะมี2อัน ไม่พันธะ ก็หน้า69คือโมเลกุลค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าขั้วจะมี2อัน ไม่พูดถึงพันธะ ก็โมเลกุล อีกรอบขั้วเนี่ย พอพูดถึงขั้วมี2อัน มีอะไรนะ มีพันธะกับโมเลกุล เพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเราพูดถึงขั้ว มันจะแบ่งเป็น2ประเด็นคือพันธะกับโมเลกุล อะไรติดปากเนี่ย เรามาดูอันแรกก่อนพันธะ ที่อยู่ในหน้านี้ เตรียมหยิบปากกาไฮไลท์ ง่ายมากแม่ พันธะแบ่งเป็นพันธะไม่มีขั้ว แล้วก็พันธะมีขั้ว โดยพันธะไม่มีขั้ว หมายถึงเกิดจากสารประกอบที่มีค่า EN เท่ากัน ยกตัวอย่าง F2 มี F 2 ตัว แต่เมื่อเป็น F คือมีแต่ F อะ EN ก็เท่ากันค่ะ เพราะมันไม่มีธาตุอื่นค่ะ มันมีแต่ F ชนิดเดียวค่ะ ยังไง F 2 ตัวนี้ ก็ EN เท่ากัน พูดง่ายๆ เกิดจากธาตุชนิดเดียว ขีดเส้นใต้จบ ถ้าเองมีธาตุชนิดเดียว พันธะไม่มีขั้วค่ะ ยกตัวอย่าง คลอรีน 2 แม้จะห้อย 2 แต่ก็มีคลอรีนชนิดเดียว ถ้ามีแต่คลอรีนชนิดเดียว พันธะไม่มีขั้วค่ะ หรือ O2 O3 แม้จะเป็น O3 แต่ก็มี O แค่ชนิดเดียว แบบนี้พันธะก็ไม่มีขั้วค่ะ หรือเยอะเลยเธอ P4 ต่อให้ 4 ตัวแต่ก็มีแต่ P ชนิดเดียว ถ้ามีธาตุชนิดเดียวแบบนี้ พันธะไม่มีขั้วหรือ S8 ต่อให้ล่อ 8 ตัว แต่ทั้ง 8 ตัวนี้ก็มีแต่ S ชนิดเดียว อย่างนี้จบพันธะไม่มีขั้ว สรุปพันธะไม่มีขั้ว ดูแค่ธาตุค่ะ ถ้ามีแค่1ชนิด เรียกว่าพันธะไม่มีขั้วค่ะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ พันธะมีขั้วหมายถึงเกิดจากธาตุที่มี EN ต่างกัน ยกตัวอย่าง H กับ Cl มันมี2ธาตุ มันก็ต้องมีคนหนึ่งที่ EN สูง คนหนึ่ง EN ต่ำค่ะ หรือพูดง่ายๆค่ะ 2ธาตุก็คือมีธาตุหลายชนิดเธอ ถ้ามีธาตุหลายชนิด พันธะมีขั้วค่ะจบ สรุปค่ะ <laughs> ไม่ง่ายที่ไป อีปากกาไฮไลท์ออกข้อสอบที่โรงเรียนแน่นอนค่ะเธอ ถ้ามีธาตุชนิดเดียว พันธะไม่มีขั้วค่ะ แต่ถ้ามีธาตุหลายชนิดหลายชนิดพันธะมีขั้ว นี่ สภาพขั้วดูไงนะ ถ้ามีธาตุหลายชนิด พันธะมีขั้ว แต่ถ้ามีธาตุชนิดเดียว พันธะไม่มีขั้ว ก่อนอื่นขออนุญาตกำหนด โอ้โห ลายมือดีมาก ให้ติ๊กถูก แปลว่ามีขั้ว ลายมือดีไหม ในขณะที่กากบาท ถือว่าไม่มีขั้ว โอ้โห จากนั้นหยิบปากกาขึ้นมา ปึ๊บสีฟรุ้งฟริ้งเราจะมาเขียนเพื่อทบทวนนิดนึงตกลงพันธะ ถ้าไม่มีขั้วก็คือกากบาทไม่มีขั้วคือธาตุชนิดเดียวธาตุชนิดเดียวโอ้โหเขียนทับแม่งเลยค่ะ เจ๊ให้อย่าเขียนทับนี้ นี่ก็เกินไปค่ะ แต่ถ้ามีขั้วแปลว่าเกิดจากธาตุหลายชนิด ก็เขียนให้มันสวยๆค่ะ <laughs> เอ้ย เมื่อเขียนเสร็จเรามาดูเลยค่ะสรุปธาตุชนิดเดียวพันธะพูดถึงพันธะนะไม่ใช่โมเลกุลพันธะไม่มีขั้วค่ะกากบาทแต่ถ้ามีธาตุหลายชนิดหลายตัวพันธะมีขั้วเอาแค่นี้เป็นหลักจบดูพร้อมกันเริ่มที่ตัวแรก CS2 มีทั้ง C ทั้ง S 2 ชนิดค่ะแปลว่ามีหลายชนิดถ้ามีหลายชนิดแปลว่าพันธะมีขั้ว ต่อมา C กับ H ก็มี C กับ H 2 ชนิดถ้ามีหลายชนิดพันธะมีขั้ว ต่อมา P กับ Cl ก็มี2ชนิดถ้ามีหลายชนิดพันธะมีขั้ว N กับ H 2 ชนิดมีหลายชนิด พันธะมีขั้วสุดท้ายค่ะมีแค่ชนิดเดียวคือ F เห็นไหมมีแค่ F อย่างเดียวไม่มีธาตุอื่นแบบนี้พันธะไม่มีขั้วค่ะจบให้เวลาโจทย์ค่ะเธอเรามาดูพร้อมกันครั้งนี้เราพูดถึงโมเลกุลแล้วค่ะ โมเลกุลก็จะแบ่งออกเป็น2ทางคือโมเลกุลที่ไม่มีขั้วแล้วก็โมเลกุลที่มีขั้ว หลักการคือให้เอง จำโมเลกุลไม่มีขั้วค่ะ มันมีแค่3อันเลยค่ะอันที่1เนี่ยค่ะอันที่2อันที่3ค่ะมีแค่3อันนี้เองค่ะ และถ้านอกเหนือจาก3อันนี้ถือว่าโมเลกุลมีขั้วเลยค่ะเพราะฉะนั้นให้เองจำ3อันนี้ค่ะ เองก็จำนี่ค่ะ แค่โมเลกุลไม่มีขั้ว3อันนี้ ใครก็ตามที่แม่งนอกเหนือจาก3อันนี้ บอกเลยเป็นโมเลกุลมีขั้ว จบอีกรอบให้จำโมเลกุลไม่มีขั้วมีแค่3อันนี้1 2 3 3อันนี้ โมเลกุลไม่มีขั้วถ้านอกเหนือจาก3อันนี้ถือว่าโมเลกุลมีขั้วเลย โดยเรามาดูอันที่1เตรียมหยิบปากกาไฮไลท์ คนที่จะเป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว ได้แก่ พันธะไม่มีขั้วขีดเส้นใต้พันธะไม่มีขั้ว ขีดไปพันธะไม่มีขั้วซึ่งพันธะไม่มีขั้วอยู่ในหน้า68ตะกี้นี้ขี้เกียจทวนแล้ว มึงจะเป็นพันธะไม่มีขั้วก็ต่อเมื่อไรเนี่ย เป็นธาตุชนิดเดียวเธอ โอเค เพราะฉะนั้นกลับมาค่ะกลับมาค่ะตอนนั้นกลับมาเขียนค่ะคำว่าพันธะไม่มีขั้วหมายถึงเองมีธาตุชนิดเดียว แต่ไม่พอค่ะ เลขห้อยจะต้องเป็นเลขห้อยคู่ค่ะไม่ใช่ห้อยคี่ห้อยคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอธาตุชนิดเดียวห้อยเลขคู่2 4 8อย่างเงี้ยบอกเลยโมเลกุลไม่มีขั้วค่ะยกตัวอย่าง F2 มีแต่ F ชนิดเดียวอุ้ยห้อยเลขคู่ค่ะอย่างนี้โมเลกุลไม่มีขั้วค่ะ หรือไปเจอ P4 ก็มีแต่ P ชนิดเดียวแล้วห้อยเลขคู่ค่ะไม่ใช่เลขคี่ห้อยเลขคู่แบบนี้โมเลกุลไม่มีขั้วจบค่ะก็จบอันที่1ฉันก็เขียนอันที่1อันที่2ค่ะ เขาบอกว่าเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนขีดเส้นใต้ไฮโดรคาร์บอน ไฮโดรหมายถึงไฮโดรเจนคาร์บอนก็คือธาตุคาร์บอนค่ะ ก็หมายถึงเองมีแค่ C กับ H 2ธาตุนี้เท่านั้นไม่มีธาตุอื่น ถ้ามีแค่2ธาตุนี้เท่านั้นเองบอกเลยโมเลกุลไม่มีขั้วเช่น CH4 C2 H6 คือมีแค่ CH อะ อย่างนี้ถ้ามีแค่ CH โมเลกุลไม่มีขั้วเลยจบอันที่3ถ้าเราไปแทนในสูตรอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวคุ้นๆไหมมันคุ้นมากเลยค่ะเจ๊เราเคยเรียนการหาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมาแล้วอยู่ในหน้า56ฉันจะไปทวนให้แกดูเล่นๆหน้า56สูตรเนี้ยเธอ หมู่อะตอมกลางลบแขนอะตอมปลายเป็นสูตรในการหาอิเล็กตรอน โดดเดี่ยว โอเคอ๋อคุ้นๆแล้วเจ๊เนี่ยหมู่อะตอมกลางลบแขนอะตอมปลาย อ่ะเมื่อเองคุ้นๆกลับมาหน้าปัจจุบันหน้าไหนก็ไม่รู้ หน้า69ถ้าสมมติคนคนนั้นไปแทนในสูตรตะกี้นี้แล้วออกมาเป็นศูนย์คำว่าออกมาเป็นศูนย์ก็คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไม่มีค่ะ และอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหมายถึงรอบอะตอมกลางค่ะ และประโยคนี้หมายความว่าอะไรขีดเส้นใต้ก็หมายถึงไปแทนในสูตรเนี่ยอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวเนี่ย แทนแล้วเนี่ยไม่มีคือศูนย์ค่ะ นอกจากนี้อะตอมปลายต้องมีธาตุชนิดเดียวขีดเส้นใต้ อะตอมปลายธาตุชนิดเดียว เมื่อไหร่ก็ตามที่อิเล็กตรอนโดดเดี่ยวไม่มีเป็นศูนย์และอะตอมปลายเป็นธาตุชนิดเดียว ถ้าเข้าสู่2อันนี้ โมเลกุลไม่มีขั้วค่ะจบ ยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าพี่ไปหาอิเล็กตรอนโดดเดี่ยว สูตรหมู่อะตอมกลางคือหมู่คาร์บอนอยู่หมู่4ลบแขนอะตอมปลาย ออกซิเจนอยู่หมู่6มี2แขนแต่ออกซิเจนมี2ตัวก็4แขนลบออกมาเป็น0เธอเห็นยังอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวไม่มีค่ะ แถมอะตอมปลายมีแต่ O ชนิดเดียวค่ะ ฉันก็เลยมาเขียนว่าอ๋ออะตอมปลายมีแต่ O ชนิดเดียวอย่างเงี้ย อะตอมปลาย มีแต่ O ชนิดเดียว แล้วไงเจ๊มันก็เลยเข้าหลักตะกี้นี้ค่ะอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวไม่มีอะตอมปลายมีชนิดเดียวแบบนี้โมเลกุลไม่มีขั้วจบให้เวลาจดไปด้วย และใครก็ตามที่เข้าสู่เคส3อันนี้ โมเลกุลไม่มีขั้วค่ะแต่ถ้านอกจาก3อันนี้ มีขั้วเลยค่ะจบ มันง่ายๆแค่นี้ค่ะเจ๊พูดมา ไม่เห็นนึกไม่ออกใจเย็นมีโจทย์มากมายให้เวลาจดก่อน10วิ เราจะให้เองแยกว่าใครมีขั้วใครไม่มีขั้ว สิ่งแรกหลักการไปดูก่อน BeCl2 อันนี้ มันเข้าหลักอะไร ข้อ1ธาตุชนิดเดียวไหม ก็ไม่ใช่ธาตุชนิดเดียวนะ เข้าหลักไฮโดรคาร์บอนไหมไม่ใช่ไฮโดรคาร์บอนถ้าไม่ใช่ไปดูซิเข้าหลักอันที่3ไหม คือไปหาอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวพี่จึงตัดสินใจ ไปหาอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวโอ้โหลายมือดีไหม สูตรหมู่อะตอมกลาง เบริลเลียมอยู่หมู่2ลบแขนอะตอมปลาย คลอรีนอยู่หมู่7หมู่7มีเลขออกซิเดชัน-1ก็มี1แขน แต่คลอรีนมี2ตัวก็มี2แขนลบกันออกมาเป็น0จากนั้น มาดู อะตอมปลายที่เขียนปอปามีแต่คลอรีนชนิดเดียวเกิดอะไรขึ้นอุ๊ย อิเล็กตรอนโดดเดี่ยวเป็น0อุ๊ยทำไมกูต้องตกใจวะเนี่ยอะตอมปลายมีแต่คลอรีนชนิดเดียวอุ๊ย มึงดูดิ <laughs> อิเล็กตรอนโดดเดี่ยวเป็น0อะตอมปลายเป็นธาตุชนิดเดียวแบบนี้โมเลกุลไม่มีขั้วเด้อไม่มีขั้วค่ะกรี๊ด หนูมันเหมือนจะมีความรู้ใจเย็นค่ะให้เวลาจอดค่ะ <laughs> หนูมันมีความรู้แล้วข้อ2สิ เองไปดูว่าอันที่2เข้า3หลักการนี้ไหมหลักการที่1มีธาตุชนิดเดียวก็ไม่ใช่มีธาตุหลายชนิด2ไฮโดรคาร์บอนก็ไม่ใช่ก็มาดู อิเล็กตรอนโดดเดี่ยวเพื่อดูหลักอันที่3พี่ก็จะมาหาอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวเขียนแค่โดดแล้วขี้เกียจ <laughs> สูตรหมู่อะตอมกลาง ซัลเฟอร์อยู่หมู่6ลบแขนอะตอมปลาย H มี1แขน แต่ H มี2ตัวก็มี2แขนไอ้สายพันมันพันเต็มหน้ากูเลยเนี่ย ลบกันออกมาเป็น0เอ้ยไม่ใช่0 0 <laughs> 6 ลบ 2เป็น4เนี่ยเธอ โอ้ย6 ลบ 2เป็น0ไม่ตาย6 ลบ 2เป็น4โอ้ย เนี่ย เวลาเรียนหนังสือแล้วแกคิดผิดแกไม่ต้องเครียดหรอกกูยังคิดผิดเลย6 ลบ 2เป็น0มาจากไหนโอ๊ยแต่แล้ว โอ๊ยฉันเบื่อตัวเองเห็นไหม มาที่โง่ธรรมดานะมึง6 ลบ 2กูเป็น0เป็น4โอ้ยตายแล้วตายแล้วกูเรียนจบปริญญาได้ไงเนี่ยป.6 ก็ควรไม่จะจบแล้วกูโอ้ย บอกว่าไงโอ้ยเซ็งตัวเอง ต้องอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวเป็นศูนย์ ถึงจะไม่มีขั้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอิเล็กตรอนโดดเดี่ยว จะเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4คือมันไม่ใช่ศูนย์น่ะ มีขั้วทันทีเลยเธอเพราะฉะนั้นถ้ามีอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวมีขั้วทันที โอ้ยคันหัวจัง ถูกไหมอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวต้องไม่มีเนี่ยต้องเป็นศูนย์ถึงจะไม่มีขั้วแต่ถ้ามีอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวไม่ว่าจะเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6อ่ะ มีขั้วทันทีเลยเธอ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะเสียงแหลมมาก คาร์บอนเป็นอะตอมกลางส่วน H กับ Cl เป็นอะตอมปลาย ปรากฏว่าไงข้อนี้มีอะตอมปลายทั้ง H กับ Cl อุ๊ย อะตอมปลายมีธาตุหลายชนิดค่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเขียนข้อนี้อะตอมปลาย มีธาตุหลายชนิด เขียนเสร็จแล้วยังไงคะอีแก่ <laughs> ตะกี้พี่ไผ่สวยๆเซ็กซี่มีเสน่ห์ตัวเล็กเรียบร้อยสอนว่า ดูดิอะไรเจ๊อย่าเพิ่งเปลี่ยนอารมณ์เจ๊ อะตอมปลายต้องธาตุชนิดเดียวธาตุชนิดเดียว มีแค่ชนิดเดียวเช่นมีแต่ O อย่างเดียว มีแต่ F อย่างเดียวคืออะตอมปลายต้องชนิดเดียวถึงจะไม่มีขั้ว แต่ถ้าอะตอมปลายมีหลายชนิดทั้ง H กับคลอรีน ก็ตรงข้ามกับตะกี้นี้ค่ะ ถ้าชนิดเดียวไม่มีขั้วแต่ถ้าหลายชนิดมีขั้วเลยเด้อจบเพราะฉะนั้นถ้าอะตอมปลาย มีธาตุหลายชนิดมีขั้วเลยเด้อแต่มันก็มีข้อยกเว้นอาจจะไม่มีขั้วก็ได้แต่ในม.ปลายถือว่ามีขั้วไปด้วยเลยแต่จะมันมีข้อยกเว้นอยู่นะคะ <laughs> ไปเจอกันที่คอร์สสอบเข้ามหาลัยค่ะ <laughs> เอาอีกแล้วเจ๊ ต่อมาข้อ4พี่หาอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวอุ้ยตาย หมู่ของ F อยู่หมู่6ลบแขนอะตอมปลายฟลูออรีนมี1แขน6ตัวก็มี6แขน6ลบ6ใช้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นสูงออกมาเป็น0แล้วไงพี่ไผ่สุดสวยเซ็กซี่มีเสน่ห์ สอนว่าถ้าอิเล็กตรอนโดดเดี่ยว เป็น0และอะตอมปลายมีธาตุชนิดเดียวเองดูดิอะตอมปลายมีแต่ F ชนิดเดียวค่ะแม้จะมี6ตัว แต่6ตัวนี้ก็มีแต่ F ชนิดเดียวค่ะอุ้ย อิเล็กตรอนโดดเดี่ยวไม่มีอะตอมปลายมีธาตุชนิดเดียวแบบนี้โมเลกุลไม่มีขั้ว เมื่อกี้มันไม่ติ๊กเหรอวะ ไม่ติ๊กเหรอขออภัยไม่ติ๊กเหรอขออภัยโอ้ย